สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Five Nights at Freddy's Killer in Purple อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะดวลกับ Scott คอตันครับผมนะ ที่ผมได้ไปดูวิธีการมาหรือว่าที่ทุกท่านบอกมาว่าเป็นไปได้ผมนะ ก็รู้สึกว่าเราต้องไปกดที่โทรศัพท์ในห้องยาม เพราะว่าตอนแรกเราเข้าไม่ได้ใช่ไหมเราจะเข้าได้หลังจากที่เราปลดล็อกอะไรเสร็จแล้วเนาะงั้นเราก็จะไปลองดูเจ้าตัวไหนไปสู้กับ Scott คอตันดี Springtrap เด้เย้เราต้องเอาจ่าฝูงครับผมเนี่ยตัวไหนก็ได้ปะผมไม่แน่ใจว่าต้องเลือกเป็นตัวไหมหรือต้องเลือก Glitchtrap หรืออะไร ผมไม่แน่ใจ ผมรู้แค่วิธี แต่ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ตัวไหนด้วยหรือเปล่าอย่างนี้ Springtrap ไม่มี ability มีความสามารถด้วยผมนะ แค่เดินโหดไปวันเย้ดู Springtrap เบช Scott จะสู้ Springtrap โอเค มา ก็มาลองกัน เราต้องมากดที่โทรศัพท์ เรียบร้อยครับผมนะ โอ้นั่นอะไรอ่ะ ข้างบนนี่คือเลือดของ Scott คอตันเหรอ คืออะไรอ่ะ มันจะขึ้นไปเต็มร้อยปะเออ แล้วไงต่ออ่ะ เออโอ้โอ้ Scott คอตันหุยแม่งเดินทะลุโต๊ะมาเลยเหรอเดี๋ยวอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น แม่งเดินทะลุโต๊ะมาเลยแม่งตั้งการ์ดไปเลยเอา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 โอ้โหต่อยทีเลือดลดครึ่งหนึ่ง holy shit อ่า แล้วเราทำไงอ่ะโอ้ต่อยกูร่วงเลยผมเนี่ย <laughs> เคแม่งมาอย่างนี้เลย <laughs> แม่งโคตรเก่าเอาเอาเอาเขาเขาบอกเอาผู้เล่นจะเอาใจเย็นใจเย็นเนี่ยคนห้าวเลยฮะขอลองใหม่ ผมว่าผมต้องชักมีดมาบวกแม่งครับผมนะ แต่จะสู้กับมันได้ยังไงนี่อีกเรื่องหนึ่งอาจต้องตีไปแล้วก็หลบไปอะไรแบบนี้ <laughs> แบบแม่งเดินมาที่สะดุ้งเลย <laughs> จาพนมยังอาย <laughs> ตั้งการมาแบบโห Scott ไปเรียนมวยมาจากไหนเนี่ย <laughs> อยากให้รู้นะไปเรียนที่ไหนมา ให้ตัวไปเรียนด้วยคนมา เรียบร้อยผมนะทั้งนั้นเราก็มา มาเอาเดมาเข้ามา Scott ปามปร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 ามคือมันเต็มร้อยปุ๊บมันก็จะเข้ามาจากประตูโอเคงั้นชักมีดมา เฮ้ยจิ้มโอ้ยจิ้มแล้วอุ้ยยาอ๋อแล้วจิ้มทีนึงจะมี cooldown ทีนึงอ๋อผมรู้วิธีการสู้แล้วคือจิ้มทีนึงแล้วก็วิ่งหนีจิ้มทีนึงก็วิ่งหนีผมนะแล้วจิ้มทีห้าเนี่ยนะโอ้โหอ้าวแต่คือเราทะลุได้เหรออ๋อผมก็นึกว่า Scott ไม่มีความสามารถพิเศษในการเดินทะลุเราก็เดินทะลุได้นะอืมปรีเดินทะลุกำแพงได้ปะไม่ได้ shit ยาหนีไปห้องพักสอนได้ปะเอาได้อ๋อประตูหายไปแล้วโอเคมา come on Scott come on ลงไปชั้นล่างกันไหมฮะจิ้มแม่งโอ้โหต่อยทีแต่ถ้าเกิดโดนต่อยทีเกือบตายเดียวเราหนีลงลิฟต์ไม่ได้ใช่ไหมเออต้องสู้ได้แค่ชั้นแรกนี้นะครับผมนะเอ้ยจิ้มแม่งเอาละเคยจิ้มแล้วต้องวิ่งครับผมนะโหแล้วมันถึกมากอ่ะต้องจิ้มกี่ทีว่าจะตายจิ้มทีห้าใช่ไหมสองทีก็สิบอ่ายี่สิบทีป่ะ Are you fucking kidding me ใช่เหรออ่าหรือสิบที ไม่ยี่สิบทีต้องจิ้มมันยี่สิบทีมันจะตายบ้าแล้วโอ้ยเนาะจิ้มแล้ว เกือบโดนต่อยขึ้นไปบอบอได้ไหมบอบอ บอบอขึ้นไม่ได้ชิตอ้าวบอบอช่วยด้วยบอบออ่ะอ่ะเอาเอาเอาแต่มันต่อยช้านะ คือระยะมีดผมรู้สึกจะไกลกว่าระยะต่อยมันผมสามารถกดคลิกมีดห่างๆก็ยังโดนได้ เออแล้วแค่กดแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยล่อไปล่อมาเอาให้เบาๆให้เบาๆแบ้วิ่งบ๊อบปะเจ้าดอวิ่งวิ่ง <laughs> แล้วก็จิ้มอ่าเป็นไงล่ะยี่ อย่างนี้ก็ได้ วิ่งไปห้องนู้นดีกว่ายี่ ถ้าวิ่งเข้าไปในทางตันที่โดนต่อยแน่นอนผมต้องวิ่งไป ที่กว้างๆ แต่ไม่รู้ทำไมถึงวิ่งทะลุโต๊ะได้ในโหมดนี้อืมยืบนี่อ่ะเจ้จิ้มแล้วก็วิ่งหนีเว้ยเขาเรียกจิ้มและรันจิ้มแล้ววิ่งหนีเห็นป่ะลายสปริงแทวิ่งหนี แบบนี้ เดี๋ยวได้ห้องมันมืดไปหน่อย มีห้องที่สว่างเนี่ยจิ้มไปอีกทีแล้วไปแล้วโอ้ครึ่งนึงแล้วโอเคโอ้ย เฮ้ยพวกเองไงพวกชุดทั้งหลายที่นั่งอยู่เนี่ยช่วยหน่อยได้ไหม <laughs> เสียวมากเย่ เข้ามา ย่อปุ๊บจิ้มแล้วก็วิ่งแง่เออกดจิ้มไปแล้วก็วิ่งไปเลยก็ได้นะนี่ทะลุไม่ได้นะโอเคโอ้แล้วเพลงนี่คือแบบโห นั่นมาก ตึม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 เพลงมันไปไหม Scott นี่จิ้มไม่ดีโอ้ยเกือบโดนฮาน จริงแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ <laughs> ผมนึกว่าจะแบบว่ายากอะไรขนาดนั้นไม่นะความยากก็คือต้องจิ้มแล้วก็วิ่งจิ้มแล้วก็วิ่งอย่าให้มันต่อยแล้วก็มี cooldown มีด นอกนั้นก็เนี่ยต่อยไม่ค่อยจะโดนเลยโหยตั้งท่ามาเหมือนจะโปรที่แท้มวยวัด <laughs> โอ้ยเราก็นึกว่าจะโปรขนาดไหนก็ไปชนะ Scott จะได้อะไรปะวะนี่เนี่ยเอ ได้อืออ่ะอืมอ่ะท่าวิ่งเรานี่ตรงจังหวะเพลงนะเอออืมอ่ะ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 ปุ๊บจุโอ้ตัวปิ้วปุ๊บอยู่ปุ๊บอยู่ปุ๊บอยู่ปุ๊บมานี่มานี่เบาเบาเบาๆอ้าวโต๊ะตรงกลางหายชิป เอ่อยุยปิ้วไปแล้วพี่ ความเร็วนี่สปริงแท็บเหนือกว่าอยู่แล้วปึ้มปึ๊บปึ้มปึ๊บปึ้มปึ๊บอะจึ๊บจิ้ม <laughs> ระยะมีดเราได้เปรียบโกงมากเลยเออ Scott นี่กว่าจะต่อยต้องเข้ามาโคตรใกล้แต่ว่าเราจิ้มได้จากห่างได้ก็เลยค่อนข้างสบาย ปับปั๊บปับปั๊บอะจึ๊บปะดึ๊บปะดึ๊บปะดึ๊บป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 ึ๊บจิ้มเหลืออีกแค่สามทีนะเว้ยโดนแน่นอนห้องเก็บของยังเข้าไปได้ใช่ไหมจะเข้าไปนี่น่าจะตายผมไม่มีมีวิธีให้หนี ผมก็จะอยู่ในที่กว้างๆอะแหละปึ้งปึ้งจะว่าไปห้องยามนี่เป็นไงมั่งยังเดินทะลุได้ใช่ไหม ถ้าติดขึ้นมานี่กูสวยเนี่ยโอเคปุ๊บ ปึ้มปั๊บอ้าววัดเดบัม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 จิ้มเอ้ยทีเดียวแล้วมันไม่ได้ยากขนาดนั้น <laughs> ไอ้ผมก็นึกว่าจะยากเลยขนาดนั้นฮะลาก่อน Scott ถึงเวลาตายเองแล้วบายเบตตุ้มเรียบร้อยเอาเด้อ เฮ้ยอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันเหลือศูนย์แล้วอ่ะ ผมเผลอตอนสุดท้ายเผลอได้ใจ เออ ฮะ ผมผมโดนต่อยอ่ะหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผมเอ้าเมื่อกี้ผมพลาดเหรอ อ่าโอเครอบนี้จะเปลี่ยนตัวอื่นไปบ้างเอาเบบี้แม่ง เบบี้จะวิ่งทันไหมเนี่ย ไปลอง Scott อีกทีหรือว่ามันเป็นอย่างนั้นเวลาชนะแล้วก็คือขึ้น error แล้วเริ่มใหม่แค่นั้นไม่ได้อะไรเพิ่มแบบนี้ป่ะ หรือผมเสร็จไปแล้วไม่รอบนี้ผมต้องลองแบบไม่โดนตีผมไม่รู้ว่าผมพลาด หรือว่าผมเสร็จไปแล้วมันเป็นแบบนั้นอันนี้ไม่แน่ใจวะมามาใหม่ดีมาใหม่ดีรอบนี้เอาจริงละ เล่นมากไม่ได้นี่แม่งโหด เฮ้ยเข้ามา ป้ามป้ามป้ามมาเจอกับเบบี้มั่งตัวอย่างใหญ่วิ่งอย่างไวโอเคป่ะ ทึบจึบปะทึบปะทึบโอ้ยเนี่ยเผลอโดนต่อยอะแม่งเอ้ยอย่าเผลอโดนต่อยดิตอนสุดท้ายมันไม่รู้ ผมก็จะวนเนี้ยผมเล่นเร็วเลยกันนะผมไม่รอแล้ว เนี่ยวิ่งวนไปเลยจิ้มแม่งอืมเรียบร้อยอืมมามามาอย่างนี้ก็ได้ตัว step เล่นง่ายแล้วเมื่อกี้ตุพลาดพลาดได้ยังไงวะแม่งเอ้ยเสียดาย อย่าด้วยเบบี้บอกวิ่งเร็วดิตัวอย่างใหญ่วิ่งอย่างเร็วปุ๊บ เออจิ้ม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 แล้วโอเค เนี่ยมันก็เมื่อกี้มันก็อย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมก็เล่นแบบนี้มันก็ไม่น่าจะโดนนะ เมื่อกี้กูโดนต่อยได้ไงวะไม่เข้าใจตุเผลอเหรอมึงมาเผลอตอนสุดท้ายเลยนะประเด็น เนี่ยระยะเนี้ยมันจะยังไม่ต่อยเราแล้วเราก็จิ้มมันได้ จะอยู่แค่ระยะนี้ก็แล้วกัน วนไปวนมาขออภัยบางท่านที่อาจจะวินหัวผมนะแต่มันช่วยไม่ได้จริงนี่เออเนี่ยระยะนี้มันจะต่อยผมไม่ได้แล้วผมจะจิ้มได้ ถ้าเกิดว่ารอบนี้ยังเป็นเหมือนเดิมก็แปลว่าเกมมันมีแค่นั้นผมไม่รู้ไงผมรู้แต่วิธีการเรียกมันมาผมไม่รู้ว่าเล่นจบแล้วจะได้อะไรแล้วมันจะเป็นยังไง เมื่อกี้ก็อาจจะจบไปแล้วก็ได้ปะไม่แน่ใจเหมือนกัน แบบว่าพอครั้งสุดท้ายปุ๊บเราก็จะโดนต่อยตายแล้วก็ขึ้น error Scott file อะไรอย่างงี้แค่นี้อะไรอย่างงี้ เออมีแค่นั้นมั้งหรือไง แต่ไม่เป็นไร ลองดูอีกทีผมนะ ใกล้จะครึ่งนึงแล้ว ดีเลยแม่งนานนานเนาะอืมเนี่ยเห็นไหมเออผมก็จะจิ้มโดนเลือดแต่มันก็จะยังไม่ได้ต่อยผมด้วยซ้ำถ้า step นี้ไม่ work ก็แปลว่ามันน่าจะบังคับตายตอนท้ายลองดูผมว่าผมไม่พลาดไง ผมว่าเล่นรอบเมื่อกี้ผมไม่ได้พลาดนะเกมแม่งต้องโกงแน่นอนเลย บังคับแพ้อะไรเงี้ย มันลดเลือดผมด้วยผมเลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ อืมไปครึ่งหนึ่งแล้ว วนเข้าไป อย่าได้เผลอ อย่าได้เผลอ วนเข้าไป วนเข้าไปจิ้ม เดบูซูเหลือสี่สิบห้า วิ่งวนไป ก็วนมา วนไปเรื่อยๆก๊อตบอกมึงเล่นง่ายไปไหมเนี่ย ก็แบบมันใช้ได้อะคือมันไม่น่าแบนโต๊ะอ่ะเออถ้าเกิดว่า Scott มันทะลุโต๊ะได้ แต่ว่าผมทะลุไม่ได้นี่ผมจะเสียเปรียบเลยนะแต่นี่คือผมก็ทะลุได้มันก็เลยค่อนข้างจะเล่นง่ายได้อย่างงี้ อยู่ห้องกว้างๆไว้ก็วิ่งวนไปวนมาอะไรอย่างงี้ step นี้คิดเองครับผมนะ <laughs> step โกงเนี่ยถนัดนะ <laughs> ไอ อีกแค่เท่าไหร่ อ่าหกทีนะจิ้มอีกหกทีก็ตายแล้ว มาแม่ม นายจบแต่เมื่อกี้แหละ Springtrap เกือบโว้ยมันเริ่มแปลกๆอย่าทำให้มันแปลกดิ step นี้มันก็เรื่อยๆ ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดเราคงแบบนี้ไว้ อย่าเข้าไปใกล้มากเออระยะนี้ก็แล้วโอเคแน่ ก็อตบอมเล่นอย่างนี้แล้วสตาร์การ์ดตั้งการ์ดมวยมา Scott ไปเรียนมวยที่ไหนวะเออพี่จาสอนมาเนี่ยพี่จาพนมมีลำ เปิดที่โลกต้องจารึก <laughs> เออหลบหลบหลบปึ๊บจับปั๊บ จะว่าไปพี่จาก็จะมาหนังมอนฮันแล้วนี่ จะไปดูพระพี่จาพนมยีลำบุรุษที่โลกต้องจารึกเลยนะ <laughs> Scott บอกเกี่ยวอะไรเนี่ย <laughs> แหมก็เห็นถนัดมวยมวยสากลอ๋อไม่ใช่มวยไทยอ่ะ <laughs> โอเคอ่าเลื่อนเหลือห้า อืมทีเดียวมารอบนี้มันจะไม่พลาดเลยแม่ง เนียนๆอ่าเรียบร้อยตายเออตายของจริงใช่ไหมแล้วผมนิ่งด้วยผมนะขยับไม่ได้ เออ Scott ตายอยู่ข้างหลัง ค่อยๆสลายหายไปโอเคเมื่อกี้ผมพลาดอ้าว นี่ไง restart re-download re-download restart re-download ไฟล์ re-download ไฟล์อ๋อมันจะ re-download ไฟล์มาใหม่เพื่อให้มันมีชีวิตเหมือนเดิมเหรอ โหยขึ้น error มาผมนะ เออ remove ไปแล้วอ้าว replace Scott Cawthon ด้วย Goldie character อ๋อคือ Scott โดน remove ถาวร Scott พยายามที่จะแฮกเกมเพื่อจะกลับมาใหม่ผมนะแต่ว่าโดน remove ไปแล้ว อืม Goldie Dev now have full control แล้วมันก็ตัดเกมไปเลยเหรอ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ผมได้อะไรใหม่ไหม <laughs> เออ Scott ที่แอบเป็นไฟล์เหมือนกับเป็นไวรัสอยู่ในเกมนี้ได้พ่ายแพ้ แล้วก็มีคนมาเข้าไฟล์เกมใหม่แล้วก็ตัดเกมกูเฉยเดี๋ยวผมเปิดเกมใหม่แป๊บ <laughs> น่าสนใจนะมีอะไรแบบนี้ด้วย Golden Freddy Cinema แล้วเราได้อะไรไหม ไม่รู้ว่าเราได้อะไรแฮะ ถ้าทุกท่านรู้บอกผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปดูแต่ว่านั่นก็คือการต่อสู้กับ Scott คอลตันที่มี ไปเรียนมวยมาจากไหนไม่รู้ผมนะจากจาพนมยีรัมย์บุรุษที่ล้นจาเลยโอเคก็เสร็จไปแล้วผมนะถ้ามีอะไรอีกบอกผมผมจะไปดูผมจะรู้ผมได้อะไรเหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่มีอะไรก็คงจะจบเท่านี้สำหรับโปรเจกต์ Killer in Purple ผมนะเราเล่นโปรเจกต์นี้กันมาหลาย part มากไม่นึกว่าจะเล่นมาได้เยอะขนาดนี้ผมนะแต่ก็ต้องถึงเวลาบอกลาโปรเจกต์นี้แล้วไปหาโปรเจกต์อื่นเล่นต่อ ก็ไม่แน่ รู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ก็เพิ่งจะอัปเดตตอนฮาโลวีนก็อาจจะมีอัปเดตในอนาคต ถ้ามีอัปเดตในอนาคตเราค่อยกลับมาอีกทีก็แล้วกันนะ โอเค โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมได้เกิดใครเล่น part ต่อไปไว้ก็ลืมกดไลค์กันเยอะๆให้ผมเล่นเกม fangame อันไหนอีกก็ที่ไม่กดคอมเมนต์ด้านล่างได้สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน goodbye มอย good night.